ข่าวใหญ่นะครับทุกคน ใครที่ชอบดื่มเครื่องดื่มที่เป็น zero เป็นศูนย์ต่างๆ แล้วคิดว่าเอ้ยมันปลอดภัยมันไม่มีแคลอรี่ เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลมา คนที่เป็นเบาหวานก็เลยกินกันอย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโรคหลอดเลือด หยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ มีรายงานใหม่ๆมาเลยนะครับว่าคนที่ดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เป็นโรคหลอดเลือดอยู่ดีนะ ท่านฟังไม่ผิดนะครับนะแอสปาร์แตมแอสปาร์แตมเนี่ยเป็นสารที่ให้ความหวานที่ถือว่ายอดฮิตเลยนะครับ เอามาใช้แทนน้ำตาลเพราะอะไร เพราะความหวานของแอสปาร์แตมเนี่ยมันหวานมากกว่าน้ำตาลถึง สองร้อย เท่า แต่เขาไม่มีแคลอรี่ เป็นไงล่ะ ฟังดูแล้วดี งานวิจัยล่าสุดนะครับ ปรากฏว่าแอสปาร์แตมสามารถที่จะเพิ่มระดับของอินซูลินในเลือดได้ แม้ไม่มีแคลอรี่ก็ตาม แล้วมันอันตรายยังไงเหรอ การที่เรามีอินซูลินสูงขึ้นนะ คือการที่มีอินซูลินสูงขึ้นเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นในหลอดเลือดได้ครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคต่างๆ ของโรคหลอดเลือดที่มันเกิดมาจากหลอดเลือดเนี่ยมันแข็งตัวหรือ atherosclerosis นะครับ ที่พีคที่สุดมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ แอสปาร์แตมเนี่ยไปกระตุ้นโปรตีนตัวหนึ่งครับ ชื่อ ซี เอ็กซ์ ทรี ซี แอล วัน ซี เอ็กซ์ ทรี ซี แอล วัน เนี่ยนะครับ เวลาที่เป็นโปรตีนตัวนี้ถูกกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปจับกับตัวรับนะที่อยู่ที่ในร่างกายของเราชื่อ ซี เอ็กซ์ ทรี ซี อาร์ วัน สองตัวนี้จับกันครับ พอจับกันแล้วเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งนะครับ ชื่อโมโนไซต์จะวิ่งเข้าไปที่ผนังของหลอดเลือดครับ และแปลงร่างตัวเองกลายไปเป็นแมคโครฟาจซึ่งไอตัวแมคโครฟาจเนี่ยมันเป็นตัวหลักของเกิดการเกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นทำให้หลอดเลือดอุดตันเร็วขึ้น เวลาที่ร่างกายเป็นแผลนะครับ มันจะเกิดกระบวนการเดียวกันเลยครับ คือโมโนไซต์จะวิ่งเข้าไปที่ผนังหลอดเลือดแล้วก็แปลงร่างเป็นแมคโครฟาจเพื่อจับกินสิ่งปกติ แต่อันนั้นคือการอักเสบแบบเฉียบพลัน ซึ่งการอักเสบแบบนี้มันเป็นปฏิกิริยากลไกการป้องกันของร่างกายในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้ แต่การกินแอสปาร์แตมกลับไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยานี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กินแอสปาร์แตมหรือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่อยู่ใน zero ต่างๆเนี่ยเข้าไปปฏิกิริยานี้จึงเกิดขึ้นนะครับ และจะเกิดทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นนะ ทีมวิจัยทีมนี้ยังไม่จบแค่นั้น เขาลองไปลบนะครับไอ้ยีนตัวรับอะที่ผมบอกไปว่าชื่อ ซี เอ็กซ์ ทรี ซี อาร์ วัน เนี่ยออกจากเซลล์เม็ดเลือดขาวของหนูทดลองนะ พอไปลบเซลล์นี้ออกไป พอไปลบยีนนี้ออกไป ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับ ไอ้ ซี เอ็กซ์ ทรี ซี อาร์ วัน เนี่ยไม่มีคู่จับนะ ปรากฏว่าหนูนะทดลองเนี่ยไม่มี